เสีย สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องด้านข่าวเศรษฐกิจต่างๆครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงเกี่ยวกับในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วยนะครับถึงแม้เรารู้นะครับว่าในส่วนของโควิด สิบเก้า เองเนี่ยอาจจะเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วและบางคนเองเนี่ยครับอาจจะไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือคิดว่าเป็นโรคที่แบบสามารถติดกันได้ง่ายหรือว่าไม่มีอันตรายแล้วก็ตามแต่โควิด สิบเก้า นะครับคุณผู้ฟังก็ยังสามารถทำอันตรายต่อร่างกายเราได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านของกรมควบคุมโรคเองก็มีได้มีการเผยแพร่ในส่วนของข้อมูลเคสโควิด สิบเก้า เนี่ยก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นในประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟังถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีจำนวนมากเท่าถึงเมื่อในช่วงสองปีที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังการรักษาสุขภาพนะครับก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทางสาธารณสุขเองเนี่ยพยายามที่จะไม่ให้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนั่นเองนะครับเราก็ต้องมีการปฏิบัติตัวนะครับปฏิบัติตามกฎของทางกระทรวงสาธารณสุขต่างๆและมาตรการต่างๆที่ได้มีการออกมาเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยและคนรอบข้างของพวกเราปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการร่วมมือกับสมาคมธนาคารไทยสมาคมธนาคารนานาชาติผู้ประกอบการธุรกิจบัตรเครดิตและธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันและบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับสุขุมวิทจำกัดจัดทำนะครับโครงการคลินิกแก้หนี้เพื่อให้ลูกหนี้นะครับที่มีหนี้ค้างชำระสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินได้เบ็ดเสร็จนะครับในที่เดียวควบคู่นะครับไปกับการส่งเสริมความรู้ทางด้านการเงินและการปรับเปลี่ยนนะครับเกณฑ์การช่วยเหลือลูกหนี้นะครับให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนะครับเป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนและต้องการแก้ไขปัญหานี้อย่างแบบจริงจังครับคุณผู้ฟังโดยที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังรัฐบาลเองนะครับได้มีการกำหนดนะครับให้ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนครับคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนและรวมไปถึงนะครับการบูรณาการความร่วมมือกับระหว่างหลากหลายหน่วยงานจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถนะครับแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการได้อย่างเบ็ดเสร็จ อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจไทยโดยรวมนะครับจะปรับตัวดีขึ้นแต่ครัวเรือนนะครับบางส่วนเนี่ยยังเปราะบางนะครับจากค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าครองชีพและภาระหนี้สินที่สูงขึ้นโดยเฉพาะลูกหนี้ในกลุ่มของบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันและมีเจ้าหนี้นะครับหลายรายซึ่งกลุ่มนี้นะครับที่ยังต้องให้การช่วยเหลือและก็แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ดังนั้นนะครับทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะครับโดยคณะกรรมการกำกับดูแลโครงการคลินิกแก้หนี้ซึ่งจะมีการปรับเกณฑ์คุณสมบัตินะครับให้กับลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปสามารถเข้าร่วมโครงการจากเดิมนะครับที่มีสถานะเป็นหนี้เสียนะครับสามารถเข้าร่วมโครงการนะครับก่อนที่หนี้ของท่านเนี่ยจะมีระยะเวลามากจนเกินไปครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายอนุชากล่าวต่อนะครับว่านอกจากที่โครงการเนี่ยได้มีการเพิ่มเส้นทางและก็แผนการชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ในโครงการที่เริ่มมีปัญหาผ่อนชำระหนี้ซึ่งหากผิดนัดชำระซ้ำนะครับจะต้องนะครับกลับไปดำเนินการแก้ไขปัญหานะครับโดยตรงกับทางเจ้าหน้าที่โดยโครงการการพิจารณาเหตุผลจำเป็นนะครับเพื่อคำแนะนำแผนการชำระหนี้ใหม่ที่เหมาะสมให้กับลูกหนี้นะครับเป็นรายกรณีเพื่อให้ลูกหนี้นะครับสามารถชำระหนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับจนปลดหนี้ได้ในที่สุดทั้งนี้นะครับการปรับแผนการชำระหนี้ดังกล่าวครับจะจำกัดจำนวนครั้งและความถี่อีกทั้งนะครับในระยะเวลาของการปรับโครงสร้างหนี้ โครงการนะครับมีเงื่อนไขนะครับไม่ให้ลูกหนี้ครับก่อหนี้ใหม่เพื่อเป็นการสร้างวินัยและความรับผิดชอบซึ่งจะช่วยนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับลูกหนี้ได้อย่างยั่งยืนโดยในส่วนของลูกหนี้นะครับที่ยังมีความสามารถชำระหนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยแนะนำนะครับให้ชำระหนี้ต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นหนี้เสียซึ่งถ้าหากมีหนี้เสียนะครับคุณผู้ฟังก็จะกระทบต่อประวัติทางการเงินและความสามารถในการกู้ยืมเงินในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนคุณสมบัตินะครับผู้เข้าร่วมโครงการนะครับก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ไม่เกินเจ็ดสิบปี สองนะครับเป็นหนี้เสียบัตรเครดิตนะครับบัตรกดเงินสดหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ไม่มีหลักประกันของสถาบันที่เข้าร่วมกับโครงการและในส่วนที่สามนะครับเป็นหนี้เสียค้างชำระหนี้มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัน และข้อสี่นะครับหนี้รวมไม่เกินสองล้านบาทและในส่วนที่ห้านะครับไม่เป็นบุคคลล้มละลายทั้งนี้นะครับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างดังกล่าวนะครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยประชาชนนะครับที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 คลินิกแก้หนี้หรือว่า ไลน์ Official และรวมไปถึง Facebook เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์โทรสายด่วนได้นะครับที่เบอร์หนึ่งสี่สี่สามนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ผมจะบอกดูครับว่าถ้าหากมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับก็จะทำให้วิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยได้อยู่ดีกินดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งนอกเหนือจากในส่วนของยาแล้วนะครับการรักษาสุขภาพอย่างที่ผมบอกไปครับคุณผู้ฟังก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับเพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงครับคุณผู้ฟัง อีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าวันที่ห้ามิถุนายนนะครับในช่วงที่ผ่านมาของทุกปีครับคุณผู้ฟังจะเป็นหนึ่งวันสำคัญนะครับนั่นก็คือวันสิ่งแวดล้อมโลกซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี พี นะครับได้มีการกำหนดการรณรงค์นะครับให้ทั่วโลกตระหนักถึงวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมกันดูแลนะครับสิ่งแวดล้อมภายใต้แนวคิดการแก้ไขปัญหาพิษจากพลาสติกนะครับในแคมเปญรักโลกลดพลาสติกโดยโอกาสนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับได้มีการเชิญชวนคนไทยนะครับและผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยตลอดจนนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยนะครับอย่างคับคั่งตระหนักถึงนะครับมลพิษที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับจากพลาสติกรวมทั้งนะครับจำกัดการลดค่าใช้จ่ายนะครับพลาสติกอย่างยั่งยืนเพื่อให้ประเทศไทยนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของพี่น้องประชาชนโลกในการดูแลสิ่งแวดล้อมทางด้านของนางสาวไตรศุลีกล่าวอีกนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยได้มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานให้ใช้ความสามารถและการดำเนินงานนะครับอย่างเต็มที่ทั้งในระบบนโยบายระบบปฏิบัติการเพื่อให้ประเทศไทยนะครับไปสู่เป้าหมายนะครับที่นายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการประกาศต่อนะครับไปยังที่ประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุรักษ์สหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับสมัยที่ ยี่สิบหก นะครับคุณผู้ฟังที่ประเทศไทยนะครับจะไปสู้ความเป็นกลางนะครับของคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับสุทธินะครับเป็นศูนย์นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนั่นเอง ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของรัฐบาลเองครับก็ได้มีการจัดทำยุทธศาสตร์นะครับในระยะยาวแผนปฏิบัติการการปรับกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวซึ่งรวมไปถึงนะครับการมี road map นะครับการจัดการขยะนะครับพลาสติกเพื่อที่จะให้หน่วยงานรัฐและภาคเอกชนนะครับใช้แผนขับเคลื่อนนะครับการดำเนินงานในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกนะครับที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมการมีมาตรฐานภาษีสำหรับผลิตภัณฑ์พลาสติกนะครับที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพและการกำหนดมาตรฐานนะครับกับการนำเข้าเศษพลาสติกนะครับการจัดทำนะครับฐานข้อมูลพลาสติกโครงการชุมชนปลอดขยะการสื่อสารนะครับให้ความรู้ออกแบบมาได้ในสื่อสารที่ค่อนข้างดีและสิ่งแวดล้อมดีด้วยครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังการที่จะช่วยให้หลายๆคนเองเนี่ยได้มีทุกอย่างที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องมาเริ่มจากการที่ว่าการรักษาโรคหรือว่าการรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรานะครับได้มีสุขภาพแล้วก็มีออกซิเจนที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งข่าวครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายแพทย์ธเรศ กรัตในรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวนะครับว่าได้ข้อสรุปสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพบจำนวนผู้ป่วยรายใหม่นะครับที่รักษาที่โรงพยาบาลมีแนวโน้มนะครับเพิ่มขึ้นเลยและจากสี่สัปดาห์ที่ไปมาแล้วนะครับมีจำนวนกว่า สามพันแปดสิบห้า รายจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบนะครับสามร้อยแปดสิบสอง รายผู้ป่วยนะครับใส่ท่อช่วยหายใจนะครับสองร้อย สี่สิบสาม รายนะครับคุณผู้ฟังและพบผู้เสียชีวิตนะครับมีจำนวนนะครับหกสิบแปด รายซึ่งเป็นกลุ่มของหกศูนย์แปดนะครับมากถึงหกสิบหกราย พบว่านะครับผู้เสียชีวิตนะครับทั้งหมดเป็นผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนครบสองโดสนะครับคิดเท่ากับร้อยละ สี่สิบห้าจุดหก หรือว่าไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับพบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครอบคลุมทั้งหมดนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของความเท่าเทียมนะครับคุณผู้ฟังหรือว่าไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนานเกินสามเดือนดังนั้นนะครับจะเห็นได้นะครับว่าการฉีดวัคซีนนะครับเข็มกระตุ้นหรือว่าการฉีดวัคซีนประจำปีถือว่าเป็นยาวิจัยแล้วนะครับในทางด้านของการตลาดซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้มีการนะครับรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้นทางด้านของนายแพทย์ทะเลศยังได้มีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าถึงสถานการณ์นะครับการติดเชื้อในเด็กนะครับที่มีแนวโน้มสูงขึ้นจากข้อมูลตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมครับคุณผู้ฟังจนถึงปัจจุบันนะครับพบเด็กเล็กนะครับอายุต่ำกว่าหนึ่งปีมีอัตราการป่วยและติดเชื้อสูงสุดซึ่งมากกว่าในทุกๆกลุ่มอายุนะครับคุณผู้ฟังอย่างเช่นในส่วนของผู้สูงอายุนะครับอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปโดยเฉพาะนะครับเด็กที่มีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงนะครับต่อการเกิดโรครุนแรงและหรือว่าเสียชีวิตได้ สำหรับในส่วนของผู้ปกครองนะครับบางท่านนะครับที่อาจจะกังวลโดยเฉพาะเด็กนะครับที่มีโรคประจำตัวนะครับที่มีความเสี่ยงนะครับต่อการเกิดโรครุนแรงนะครับหรือว่าเสียชีวิตสำหรับผู้ป่วยนะครับหรือผู้ครอบครองนะครับบางท่านนะครับที่อาจจะกังวลในเรื่องของผลข้างเคียงนะครับโดยเฉพาะนะครับเมื่อมีการเผยแพร่นะครับข่าวบิดเบือนถึงอาการต่างๆนะครับจากการฉีดวัคซีนทำให้ขาดความเชื่อมั่นไม่นำบุตรหลานนะครับมาฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับทางด้านของกรมควบคุมโรคเองครับก็ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องครับว่าวัคซีนเนี่ยยังมีความสำคัญซึ่งถ้าหากใครฉีดวัคซีนแล้วนะครับคุณผู้ฟังจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภูมิร่างกายต้านทานต่อโควิด สิบเก้า ได้และรวมไปถึงนะครับคุณผู้ฟังถ้าหากเราออกกำลังกายที่ดีนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็อาจจะไม่ได้ติดโควิดง่ายๆแบบเดิมอีกแล้วนะครับคุณผู้ฟังในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังนะครับสารคดีเฉลิมพระเกียรติครับ
ตลอดช่วงเวลาที่ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานอย่างต่อเนื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับรู้ความทุกข์ยากเดือดร้อนของชาวบ้านในภาคอีสานอย่างถ่องแท้ ความแห้งแล้งทุรกันดารคืออุปสรรคใหญ่หลวงต่อการดำเนินชีวิตมิพักต้องพูดถึงคำว่าคุณภาพเพียงการดำรงชีวิตปกติยังแทบเป็นไปด้วยความยากลำบาก บ้านตายอยบ้านหนองครกบ้านหนองแวงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีหมู่บ้านสุดท้ายชายขอบประเทศทั้งห่างไกลแร้นแค้นจนแทบไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่แล้วก็เหมือนความฝันเมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้าน
ทั้งหมดของตำบลโดมนี่ยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านมาทั้งหมดเลยนะครับท่าน เพราะว่าใครๆก็ไม่เคยเห็นพระองค์ท่านเสด็จไปเห็นพระเจ้าแผ่นดินสักครั้งหนึ่ง พระองค์ท่านเสด็จก็เสด็จไปที่บ่อน้ำพระองค์ถามมาก่อนว่าน้ำทำไมไม่มีน้ำน้ำทำไมถึงแห้ง พระองค์เสด็จมาอยากได้อะไรบ้าง ผมก็เลยกราบทูลไปว่าอยากได้น้ำประปาภูเขา อยากได้อาคารเรียน ซึ่งแต่ก่อนมันมีอาคารหลังเดียว แล้วก็ถนน ครับ พระองค์ท่านก็ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีมาเอง พระองค์ท่านว่าอย่างนั้น
เพียงไม่กี่เดือน โรงเรียนบ้านตายอยก็ได้รับพระราชทานอาคารเรียนหลังใหม่ และการซ่อมแซมอาคารหลังเก่า สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านที่ลูกหลานจะได้มีอาคารเรียนแทนหลังเก่าที่ผุพัง ไม่นานระบบประปาก็มาถึง พร้อมทั้งขุดสระเก็บน้ำเพื่อเป็นแหล่งพักน้ำก่อนที่จะจ่ายไปยังบ่อพักน้ำแต่ละหมู่บ้าน มีคลองส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรหลายหมู่บ้านในตำบลโดมประดิษฐ์รวมไปถึงตำบลศรีวิเชียรที่อยู่ใกล้เคียงด้วย ฝายลำน้ำยาม ตำบลหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครแห่งนี้ ก็เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ประมาณสักห้าหกโมงเนี่ยก็เสด็จมาเลย ก็ลงรถมาก็คุยตามสบายผู้ใหญ่ ก็เดินไปคุย ผู้ใหญ่มีมีบ้านกี่หลังคาเรือน มีประชากรเท่าไหร่ ผมก็บอกว่ามีประชากรประมาณสี่ร้อยผู้ใหญ่ต้องการอะไร ผมก็บอกว่าต้องการน้ำประปาก็ฝายน้ำล้นแล้วก็ขุดลอกห้วยยามเพราะห้วยยามมันขืนเติ้น
พอดีมีท่านไปตามไปตามว่า สมเด็จพระบรมท่านเสด็จมาบ้านโนนสิมท่านจะมาดูฝายแต่ก่อนมันมีฝายเก่าเนาะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ท่านก็ข้ามมาข้ามฝายเก่ามันมีกอไผ่อยู่ ท่านก็ถามเป็นยังไงบ้านผมมันกันดารน้ำน้ำอุปโภคบริโภคมันไม่มีเจาะ ร้อยเมตรก็ยังไม่ได้ท่านก็มาถามจะได้รับผลประโยชน์ กี่บ้าน ผมก็ว่าสามสี่บ้านห้าบ้านบ้านกุแสงบ้านดอนยาวบ้านโนนสิมเนี่ย ผู้ที่จะ ใช้น้ำ
ไม่ถึงสองเดือน ฝายน้ำล้นลำน้ำยาม ก็ได้สร้างขึ้นใหม่ทดแทนฝายเก่าที่ชำรุดเสียหายใช้งานไม่ได้มานานแรมปี ลำห้วยยามจากเดิมที่คดเคี้ยว ตื้นเขิน จนไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ทำกินในช่วงฤดูฝน ได้รับการขุดลอกให้กว้างและลึกขึ้น เพื่อจะเก็บน้ำได้มากขึ้น สำหรับใช้อุปโภคบริโภค และใช้ในการเกษตรได้ตลอดปี ขุดสระเก็บน้ำเพื่อเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปา รวมทั้งเป็นแหล่งน้ำสำรองสำหรับการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง
ก็โอ้ยก ยกมือไหว้ ขอบคุณ ครับที่ท่านพระองค์ท่านได้มา ผมว่าโอ้ พระองค์เทวดาลงมาโปรด แต่นั้นมาก็ ก็ก็สภาพบ้านก็ดีขึ้นน้ำก็พอกินพอใช้น้ำกินก็มีท่านก็มาสร้าง โรงน้ำให้ น้ำกินน้ำใช้ก็น้ำประปาท่าน ก็สบายขึ้น
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลัง สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนผู้สนใจเข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุแปดรอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นที่ระลึกและใช้ประดับเป็นสิริมงคล ในมหามงคลพิเศษสมัยนี้ จำหน่ายราคาเข็มละ สามร้อย บาท เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายถวายโดยเสด็จพระกุศล ได้ที่ห้างบิ๊กซี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามได้ที่ Big C Call Center โทร หนึ่งเจ็ดห้าหก
กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง Security Management and Leadership for Executives Programs รุ่นที่ ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถส่งใบสมัครด้วยตนเองทุกวัน เว้นวันอาทิตย์ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด หก ห้า สี่ ห้า สอง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้า สาม หรือสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็น ดี ซี กรุ๊ป ดอท โอ อาร์ จี
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย